คลิปนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่ สิบ ข้อสุดท้ายในข้อสอบชุดที่ สี่ นะครับผมโดยที่จะเป็นส่วนของบทความคู่เหมือนเดิมนะบทความคู่ตรงนี้จะมี สอง คู่คู่ละ ห้า ข้อนะฮะแล้วก็เราจะไปเริ่มกันที่คู่แรกนะซึ่งอยู่ในหน้า สองร้อยยี่สิบหก นะครับผมโดยที่คู่แรกข้อ เก้าสิบเอ็ด ถึงข้อ เก้าสิบห้า นี้นะครับบทความคู่ที่โจทย์กำหนดมาทดสอบเรานะครับผมก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะก็คือเป็น information ก็คือข้อมูลใช่ไหมครับกับอีเมลก็คืออีเมลหนึ่งฉบับนะครับโดยที่ตัวข้อมูลนี้นะฮะมีจุดเด่นๆที่เราสมควรไปดูก่อนก็คือข้างบนนี้เขาพูดเป็นหัวข้อของข้อมูลเนาะ นะฮะชื่อมันก็คือ twenty-fifth Annual Futuresoft Employee Recognition Award Ceremony นะครับผม and Holiday Celebration นะหมายความว่าเป็นอะไรครับ เป็นพิธีกับเป็นการเฉลิมฉลอง เรามาดูพิธีก่อน พิธีเขาบอกว่า พิธีนะครับผมมอบรางวัลนะการยกย่องพนักงานของบริษัท Futuresoft ประจำปีครั้งที่ ยี่สิบห้า นะฮะโอเคเพราะว่าคำว่า recognition หลายคนจะคิดว่ามันแปลว่าการจดจำอะไรเงี้ยแต่ recognition แปลว่าการยกย่องก็ได้นะครับผมอ่าฉะนั้นตรงนี้เป็นพิธีมอบรางวัลและ holiday celebration นะฮะ holiday celebration celebration การเฉลิมฉลองเทศกาลวันหยุดนะอย่างนั้นก็เป็นการทั้งมอบรางวัลด้วยและเฉลิมฉลองด้วยนะครับสิ่งที่ครูเคนจะไปดูอันดับต่อมาก็คือ program schedule นะจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นตารางเวลาเนาะในการจัดงาน นะฮะตรงนี้นะถ้ากวาดสายตาดูคร่าวๆก็จะมี ลงทะเบียนกี่โมงกินข้าวกี่โมงประธานขึ้นมาพูดกี่โมงนะฮะมอบรางวัลกี่โมงแล้วก็ จับสลากด้วยนี่มีจับสลากด้วยนะฮะจับสลากนะ คำว่า drawing นี่แปลว่าจับสลากนะจับสลากรางวัลพนักงานประจำปี นะครับผมแล้วก็เต้นรำกันนะฮะโอเคส่วนด้านล่างก็จะเป็น award recipients นะ recipients แปลว่าผู้รับอย่างนั้นตรงนี้ก็จะพูดถึงอะไรครับพูดถึง คนที่จะได้รับรางวัลนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าโอ้มาจากหลายที่เนาะมีทั้งอเมริกาอังกฤษอินเดียประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่น โอเคแล้วก็ด้านล่างก็เป็นโน้ตนะฮะโน้ตจะเป็น คล้ายๆกับหมายเหตุนะหมายเหตุก็แสดงว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขด้วยนะเพราะว่าครูเคนเห็นประโยคแรกเขาบอกว่า only one entry for the drawing is allowed per staff person นะก็หมายความว่าการจับสลากเนี่ยคุณเข้าร่วมได้แค่ครั้งเดียวหมายความว่าคุณส่งหมายเลขเข้าร่วมเนี่ยแค่หมายเลขเดียวถ้าหมายเลขของคุณจับขึ้นมาเนี่ยคุณก็ได้รับรางวัลนะ per staff person ก็คือพนักงานหนึ่งคนต่อพนักงานหนึ่งคนเนาะ อ่าด้านล่างครับจะเป็นอีเมลนะอีเมลครูเคนบอกแล้วว่าจุดเด่นๆก็คือ หัวข้อของอีเมลนะตรงนี้เขาบอกว่า awards uh, ceremony preparations การเตรียมการพิธีมอบรางวัลนะครับแล้วก็เขียนถึงกันเองนะในบริษัท นะครับผมอันนี้คือจุดเด่นๆครูเคนจะไปจู่โจมข้อ เก้าสิบเอ็ด เลย เก้าสิบเอ็ด ถามว่า who will most likely receive an award at seven forty-five p m? Who will most likely นะคำว่า most likely ก็คือมีแนวโน้มมากที่สุด ฉะนั้นผู้ที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะได้รับรางวัลนะครับผมตอนทุ่มสี่สิบห้าคือใครนะฮะตรงนี้เราไปดูกันก่อนว่าทุ่มสี่สิบห้าเขาจะมอบรางวัลให้แก่ใคร ทุ่มสี่สิบห้าจะมอบรางวัลให้แก่นะครับผม marketing staff นะแต่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยแต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนกันเนาะอันบนคืออะไร customer service representatives ก็หมายความว่าเป็นตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้า management ก็คือฝ่ายฝ่ายบริหารหรือว่าทีมบริหารใช่ไหมฮะก็ marketing staff ก็คือพนักงานฝ่ายการตลาดสุดท้าย software engineers หมายความว่าวิศวกรฝ่ายซอฟต์แวร์นะอย่างนั้นเรามาดูดิว่าใครเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดนะฉะนั้นตรงนี้ครูเคนเห็นนะจะมีฝ่ายการตลาดอยู่สองตำแหน่งก็คือเอ่อ marketing manager กับ junior marketing associate นะก็คือ marketing manager ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกับอะไรครับ junior marketing associate ผู้ช่วยฝ่ายการตลาดนะครับผมรุ่นเยาว์ขออนุญาตแปลว่ารุ่นเยาว์แล้วกันคือเป็นพนักงานใหม่ไงนะถ้าเกิดอยู่มานานเขาใช้คำว่า senior ก็คืออาวุโสใช่ไหมเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาวุโสอะไรทำนองนั้นนะครับผมแต่ประเด็นคือ marketing ตรงนี้นะฮะมีต่อให้มีสอง สอง สองคนที่จะตอบได้ก็จริงนะครับแต่คนหนึ่งเป็น manager นะถ้าสังเกตตรงที่มันเป็น manager แล้วดูเงื่อนไขในการมอบรางวัลคุณเห็นหรือเปล่าว่ามี management นะ management ก็คือฝ่ายบริหาร อย่างนั้นฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการนะครับ ผู้จัดการนั้นนะจะต้องไปรับรางวัลช่วงนั้น อย่างนั้นสองคนนี้ไม่ได้รับรางวัลนะครับผมในช่วงสองทุ่มสี่สิบห้าเอ้ยขอโทษนะในช่วงทุ่มสี่สิบห้าแต่จะรับในช่วงทุ่มเท่าไหร่ครับ manager นะรับเมื่อไหร่ ทุ่มครึ่งนะครับ ตรงนี้เขามาหลอกเราเนาะนี่เป็นข้อจริงที่เคยเจอมานะฮะแล้วตรงนี้เป็นจุดที่แบบเออเล่นได้ดี เพราะว่าเขาให้เห็นว่า marketing แต่ไม่ได้ดูว่าเป็น manager ใช่ไหมครับ แต่คนนี้ต่างหากที่เป็น staff นะครับผมข้างบนเนี่ยเป็นทีมบริหาร อย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็ต้องตอบเจนนี่มณีรัตน์นะฮะนะครับผมคำตอบที่ถูกคือข้ออะไรเอ่ย ดื้อนิดหนึ่งนะอ่าคำตอบที่ถูกก็คือข้อ C cat แมวเหมียวนะฮะก็คือเจนนี่มณีรัตน์นั่นเองโอเคถัดมาข้อ เก้าสิบสอง ครับ เก้าสิบสอง ถามว่า what can be inferred about Futuresoft นะฮะสิ่งใดที่สามารถสรุปเกี่ยวกับ Futuresoft ได้อ่าทีนี้เราก็ต้องไปไล่ดู A B C D เพราะอะไรครับคำถามถามกว้างมาขนาดนี้เราก็ต้องไปไล่ดูเนาะนะ A บอกว่า it held its holiday party at the Grand Paris Hotel last year หมายความว่าทางบริษัทจัดงานปาร์ตี้นะเทศกาลวันหยุดที่โรงแรม Grand Paris เมื่อปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เข้าไปหาข้อมูลหักล้างนะ B บอกว่า it has an office in South America นะครับมีสำนักงานอยู่ที่ South America ทวีปอเมริกาใต้ ข้อนี้ครูเคนตัดทิ้งก่อนเลยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะมีประเทศอะไรบ้างอ่ะสหรัฐอังกฤษ อินเดีย ไทย ญี่ปุ่น ไม่มีประเทศไหนอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะข้อ C บอกว่า it was founded fifteen years ago นะฮะเปิดมาต่อก่อตั้งมา สิบห้า ปีแล้วนะฮะก่อตั้งมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะคำว่า was founded มาถูกก่อตั้งเนาะนะครับข้อนี้เรายังไม่ทราบนะเดี๋ยวค่อยไปดู สุดท้าย D dog บอกว่า it is an international corporation เป็นบริษัทนานาชาตินะบริษัทข้ามชาติตรงนี้น่าจะใช่เพราะอะไรสะเพราะว่ามีออฟฟิศหลายที่ไงงั้นครูเคนเก็บไว้ในใจข้อ D dog ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปหักล้างข้อ A กับข้อ C cat นะครับผมอ่าเราก็ย้อนกลับไปดูด้านบนตรงนี้นะครับผมนะฮะตรงนี้ด้านบนครูเคนดูแค่ประโยคแรกก่อน เขาบอกว่า you ทับตัวมันเล็กเกินนะ ดูในหนังสือหน้า สองร้อยยี่สิบหก ประกอบนะครับผม You are cordially invited to join us in acknowledging staff employees and award recipients for their tremendous contributions to our company เอาแค่นี้ก่อน แสดงว่าแบบ paragraph นี้ paragraph แรกตรงนี้แค่เป็นการอะไรครับ เชิญมาเข้าร่วมงาน ไม่ได้พูดถึงประวัติของบริษัท ใช่ไหมฮะ อย่างนั้นไอ้เรื่องของก่อตั้งมา สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มคาใจละผมไม่ไม่ไม่ได้กล่าวถึงนี่ ถัดมาตรงนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย This year we have chosen the Grand Paris Hotel in Plymouth to hold our party นะอ่ะปีนี้ ปีนี้เราเลือกโรงแรมนี้แสดงว่าปีที่แล้วเราไม่ได้เลือก ถูกต้องไหมครับอ่ะอย่างนั้นนะฮะคำตอบที่ถูกก็เป็นข้อ D dog เหมือนเดิมนะฮะอย่างนั้นฮะตรงนี้เราตอบไม่ได้เพราะว่าพูดมาบอกว่าปีนี้เราเลือกโรงแรมนี้แสดงว่าปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้เลือกนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงประวัติบริษัทอย่างนั้นเราไม่ทราบหรอกว่าก่อสร้างมา สิบห้า ปีแล้ว ข้อที่เราสรุปได้ก็คือ D dog เหตุผลก็คือมีออฟฟิศหลายที่ ต่อมาข้อ เก้าสิบสาม นะครับผม ข้อ เก้าสิบสาม นะครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดหนึ่งเนาะอ่านะครับผม เก้าสิบสาม เขาบอกว่ามีคำว่า not ครูเคนจะวงกลมโตๆไว้เพราะว่าครูเคนพลาดบ่อย What is not stated about the price uh, about the staff prize drawing นะหมายความว่าสิ่งใดที่ไม่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับการอะไรครับ การจับสลากรางวัลของพนักงานนะครับผมนะ A บอกว่า it is held every year นะถูกจัดขึ้นทุกปี ข้อนี้ตัดทิ้งเลยเพราะว่ากล่าวถึงนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนถ้าใครจำได้เมื่อสักครู่นะฮะนะตรงนี้ตอนที่เขาบอกว่านะสองทุ่มสิบห้านะฮะ annual staff uh, prize drawing นะตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีคำว่า annual ประจำปี ประจำปีแสดงว่าจัดขึ้นทุกปีนะฮะข้อ A ตอบไม่ได้นะเรามาดูข้อ B เขาบอกว่า there will be many prizes to be given away in the drawing นะมีรางของรางวัลมากมายในการจับสลากนะฮะนะที่จะมอบให้ในการจับสลากนะเดี๋ยวค่อยไปเช็คเนาะข้อ C บอกว่า The employees นะ the employees guests can enter the drawing as well นะหมายความว่าแขกของพนักงานสามารถเข้าร่วมการจับสลากได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ถัดมา D dog บอกว่า employees can enter the drawing until seven thirty p m หมายความว่าพนักงานสามารถเข้าร่วมการจับสลากได้จนกระทั่งหนึ่งทุ่มสิบสามสิบนะครับ เราไปดูเงื่อนไขอีกทีนะอ่ะทีนี้ฮะเหลือสองสองสามประเด็นที่เราต้องไปหากันใช่ไหมฮะอ่ะเราไปดูก่อนเรื่องของของรางวัลมีรางวัลให้เยอะจริงหรือเปล่านะครับผมอ่าฉะนั้นเมื่อกี้นะครับ อยู่ด้านบนที่มาที่บอกว่า ที่บอกว่าเลือกโรงแรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะเขาบอกว่า please be on time to enter our annual prize drawings for chances to win many wonderful prizes ฉันว่ามีคำว่า many wonderful wonderful prizes นะทำให้เราทราบว่าข้อ B ตอบไม่ได้ เพราะว่ามีรางวัลเยอะแยะมากมายที่จะให้แล้วเขากล่าวถึงไงนะครับผมอ่ะเรามาดูเงื่อนไขของการจับสลากนิดนึงนะครับผมนะเงื่อนไขเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้นะฮะเงื่อนไขเขาบอกว่าเอ่อที่เราดูกันไปรอบแรกนะที่บอกว่าการจับสลากนี้ส่งได้แค่ชื่อเดียวไงเราเราพูดถึงพนักงานนะครับผมแล้วก็ด้านหลังบอกว่า entries will be closed at seven thirty p m ก็คือการจับสลากเนี่ยนะการเข้าร่วมการจับสลากเนี่ยจะปิดตอนทุ่มครึ่งนะอย่างนั้นทุ่มครึ่งเขากล่าวถึงทำให้เราไม่สามารถตอบข้อ D dog ได้นะครับแล้วก็มีของรางวัลมอบให้มากมายใช่ไหมฮะตอบไม่ได้ สิ่งที่ไม่พูดถึงคือข้อ C cat แมวเหมียวนะครับเขาไม่ได้บอกว่าพนักงานแขกของพนักงานเข้าร่วมได้ เขาบอกแค่ว่าพนักงานเข้าร่วมได้คนละหนึ่งชื่อเท่านั้นนะครับผมโอเคนะฮะถัดมาข้อ เก้าสิบสี่ เขาถามว่า when will นะฮะ when will Futuresoft start giving the mountain bikes away บริษัท Futuresoft จะเริ่มนะมอบรถจักรยานยนต์ mountain bikes นะตอนกี่โมง เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะอ่ะตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เราทราบแล้วว่าเริ่มมอบของรางวัลตอนกี่โมง ของรางวัลเริ่มมอบตอนกี่โมงสองทุ่มสิบห้านะครับผมแล้วเราไปหา mountain bikes ก่อนมันมีอะไรเด่นหรือเปล่านะครับผมครูเคนก็ต้องมาดูที่อีเมลด้านล่างละนะครับผมอีเมลด้านล่างนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับครูเคนจะไม่อ่านหมดหรอกจะอ่านเฉพาะจุดสำคัญเขาบอกว่า as requested นะฮะตามที่ถูกขอมา Here are the recent updates on the preparations for our ceremony and party นะครับอ่ะตามที่ขอมานี่ฮะสิ่งต่อไปนี้นะครับผมก็คืออัปเดตล่าสุดนะฮะในเรื่องของการเตรียมงานนะครับเรื่องของการเตรียมพิธีและเตรียมงานใช่ไหมครับแล้วก็ครูกวาดสายตาดูด้านล่างด้วยความรวดเร็วจะเห็นได้ว่าไม่มีตรงไหนพูดถึง mountain bikes นะฮะครูเคนก็ต้องต้องไปดูด้านหลังแล้ว ด้านหลังเขาบอกว่า Regarding prizes นะฮะเกี่ยวข้องกับงาน to be given away in the drawing นะเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับไม่ใช่งานนะเกี่ยวข้องกับรางวัลที่จะมอบให้ในการจับสลาก There is still some money left in our budget after I have purchased a big screen T V, two smartphones, two mountain bikes. แค่นี้ครูก็เห็นเลยชัดเจนว่า เขาบอกว่ามีเงินเหลือนะฮะหลังจากที่เขาอ่ะคนเขียนนะแม็กกี้เนาะแม็กกี้เขาไปซื้อของรางวัลเหล่านี้แสดงว่า Mountain Bikes ก็เป็นหนึ่งในของรางวัล ของรางวัลเริ่มมอบกี่โมงฮะเริ่มมอบเริ่มมอบตอนสองทุ่มสิบห้าอย่างนั้น Mountain Bikes ก็มีสิทธิ์ออกช่วงนั้นถูกต้องป่ะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ D dog นะครับผมข้อสุดท้ายครับผมเขาถามว่า What does Maggie Collins ask uh, Gina Bellman to do in the in the email นะ Maggie ขอให้ Gina ทำอะไรในอีเมลนะครับผมนะฉะนั้นเมื่อกี้เราเห็นคร่าวๆแล้วว่ามีเงินเหลือใช่ไหมครับ อย่างนั้นฮะเขาจะเห็นต่อนะฮะเราพอมาจบที่ประโยคนี้ ตรงนี้เกี่ยวกับรางวัลทั้งนั้นเลยนะ ข้างหน้าเส้นที่ครูขีดเมื่อสักครู่เขาบอกว่า so it would be wonderful if you could come up with some ideas of what else I I could buy หมายความว่า ดังนั้นนะครับผมมันจะเยี่ยมมากเลยถ้าเกิดคุณสามารถคิดออกนะว่าอะไรอีกที่ฉันควรจะซื้อนะครับผมที่ฉันสามารถไปซื้อได้นะครับ Please drop me a line anytime you could think of something นะคำว่า drop me a line เป็นสำนวนเนาะแปลว่าช่วยทิ้งข้อความไว้สักบรรทัดหนึ่งนะฮะกรุณาทิ้งข้อความไว้สักบรรทัดหนึ่งนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดออกแสดงว่าแสดงว่าเขาขอให้ช่วยทำอะไรครับ ช่วยคิดว่าควรจะซื้ออะไรอีกไงนะอย่างนั้นเรามาดูข้อ เก้าสิบห้า นะ A บอกว่า provide the approval for the final preparations ก็หมายความว่าช่วยให้อะไรครับ ช่วยให้การอนุมัติหน่อยสำหรับการเตรียมการขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะช่วยมอบการอนุมัติ ข้อ B บอกว่า send her a message for price suggestion นะช่วยส่งข้อความนะคำแนะนำของรางวัลมาให้หน่อยนะอย่างนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ B boy นะครับข้อ สี่ ว่าอะไรฮะให้ไปติดต่ออะไรเอ่ยเอ่อ uh, Velasco Brothers to confirm their schedule นะก็ไม่ใช่นะแล้ว D dog บอกว่า finalize the budget for the prices ก็ให้ช่วยสรุปงบประมาณ ซึ่งจริงๆ งบประมาณนี้ทำไมครับ สรุปไปนานแล้ว แล้วก็แม็กกี้ก็ไปซื้อมาบ้างแล้ว แต่เงินเหลือไงก็เลยอยากจะได้อะไรครับ อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าควรจะซื้ออะไรอีกโอเคนะครับผมแล้วนี่ก็คือข้อ เก้าสิบห้า นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันข้อ เก้าสิบหก ถึงเท่าไหร่เอ่ยถึง หนึ่งร้อย นะครับผม โดยบทความคู่ที่โจทย์กำหนดมาทดสอบเราใน ห้า คู่นี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย advertisement นะครับโฆษณานะครับหนึ่งบทความแล้วก็ information อีกหนึ่งบทความบทข้อมูลนะเนาะหนึ่งบทความนะครับ ตรงนี้นะฮะข้อตัวโฆษณานะจะเห็นได้ว่ามี พาดหัวนะครับ ตรงนี้นะฮะจริงๆไม่น่าจะเรียกพาดหัวเนาะเพราะมันเป็นเหมือนชื่อชื่อบริษัทหรือว่าชื่อของสิ่งที่โฆษณาเนาะเขาบอกว่า Majestic Cruises นะฮะเป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อบริษัทนะครับ Smooth Sail Smart Vacation นะฮะตรงนี้จะเป็นสโลแกนของเขานะครับผมสโลแกนเนาะเป็นเหมือนกับเป็นสโลแกนของบริษัทนะครับผมทีนี้สิ่งที่เด่นๆอีกนะฮะจะมีอยู่ประมาณไม่กี่จุดนะครับผมก็ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีเป็นชื่อของ Package Tour นะ Caribbean Caribbean Adventure นะครับ แล้วก็สิ่งที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทเราเนี่ยนะขอโทษนะ แปดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะครับผมจะรวมนะมีอะไรบ้างนะราคานี้รวมรวมอะไรบ้างนะจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ สอง สาม สี่ ก็จะเหมือนกันนะฮะก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ มันก็พาไปแต่ละที่นั่นเองนะแล้วก็เงื่อนไขของโฆษณาจะอยู่ด้านล่าง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขาจะบอกว่า uh, you can save even more when traveling in group of four or more นะฮะคุณก็จะประหยัดได้มากขึ้น ถ้าเดินทางเป็นกลุ่ม สี่ คนหรือมากกว่านั้นนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขของของโฆษณาโดยทั่วไปนะส่วนด้านล่างนะฮะไอข้อมูลอีกด้านล่างส่วนข้อมูลด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น reviews นะฮะก็หมายความว่าเป็นคำวิจารณ์นะในของบริษัทนี้นะ ตรงนี้ได้ ห้า ดาวเห็นไหมครับนะฮะแล้วก็ถัดมาก็มี สอง ดาวบ้าง สี่ ดาวบ้างนะครับผมโอเคฉะนั้นฮะพอเราทราบประมาณนี้แล้วเราไปดูข้อ เก้าสิบหก ได้เลยนะเก้าสิบหก ถามว่า which of the following cruise liners will a person traveling to uh, will the will a person traveling to the Caribbean be aboard หมายความว่านะครับเรือสำราญนะ cruise liner เรือสำราญเนาะเรือสำราญลำใดต่อไปนี้นะที่คนที่จะเดินทางไปคาริบเบียนเนี่ยต้องไปขึ้นเรืออ่านะฮะนะครับก็พูดง่ายๆเนาะผมแปลผมน่าจะแปลประธานก่อนเนาะประธานอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าคนที่เดินทางไปคาริบเบียนนะครับผมจะต้องไปขึ้นเรือสำราญลำไหนนะครับก็มีสี่ลำใช่ไหมฮะอ่าชื่อชื่อนี้คือชื่อของเรือสำราญเนาะดังนั้นฮะสิ่งที่ครูเคนจะทำก็คือไปดูที่ว่าแพ็กเกจไหนพาไปเที่ยวคาริบเบียนก็คืออันที่หนึ่งเลยอันที่หนึ่งไปขึ้นขึ้นเรือสำราญไหนครับนี่ถ้าขยายตรงเต็มนะเขาจะเห็นได้ว่าอ๋อไปขึ้นเรือสำราญที่ชื่อว่า Regal Majestic นะครับผมใช่ไหมฮะจะไปขึ้นเรือนะ Regal Majestic อย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A นะฮะข้อนี้ง่ายหน่อยเนาะไปขึ้นเรือสำราญไหน A นะครับผมถัดมาข้อ เก้าสิบเจ็ด ถามว่า Where will a person booking Mediterranean uh, medley package have to stay on the night before going on the trip นะฮะหมายความว่า uh, a person booking คนที่จอง uh, package Mediterranean medley ตัวนี้อ่านว่า medley เนาะคนไทยอ่าน medley นะฮะ medley นะคนที่จอง uh, Mediterranean medley เนี้ยนะจะต้องไปพักนะในพักที่ไหน ในคืนก่อนที่จะขึ้นเครื่องเอ้ยก่อนที่จะขึ้นเรือนะก่อนที่จะไปไปเที่ยวนะครับผมต้องไปพักที่ไหนในคืนก่อนที่จะขึ้นก่อนที่จะขึ้นเรือนะครับอย่างนั้นเราก็ต้องไปดูที่อะไรเอ่ย Mediterranean เพราะคำใบ้ของเราก็คือ Mediterranean Medley ใช่ไหมครับอ่า package ที่ สามนะครับผมนี่ package ที่สามนะฮะตรงนี้รายละเอียดจะอยู่ตรงไหนครับรายละเอียดเขาจะอยู่ตรงนี้นะเห็นเปล่าเขาบอกว่าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับรวมถึง one night pre-stay ใช่ไหมฮะก็คือไปพักก่อนหนึ่งคืนไปพักที่ไหนครับแมนเชสเตอร์นะครับผมอย่างคำตอบที่ถูกก็คือแมนเชสเตอร์อ่าใช่ไหมครับเหมือนกับไปรวมตัวกันก่อนเนาะก่อนที่จะตื่นเช้ามาขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะถัดมาข้อเก้าสิบแปดครับผม Which of the following packages did Michael Berryman purchase นะครับผมก็คือ Michael Berryman นะครับผมเขาซื้อนะครับผมเขาซื้อแพ็กเกจใดดังต่อไปนี้ก็สี่แพ็กเกจของเราใช่ไหมฮะเราไปดูฮะว่าเขาพักแพ็กเกจไหนนะครับผมอ่า Michael Berryman นะครับผมอ่าฉะนั้นตรงนี้ครูเคนก็ต้องไปดูคำใบ้ที่ซ่อนอยู่ในเนื้อความของเขาเนาะว่าเขาไปที่ไหนมานะเขาบอก My family and I booked this trip to particularly see the beauties of the cities and the beaches along the sea แสดงว่าสิ่งที่เขาไปเนี่ยมันจะมันทำให้เห็นเมืองแล้วก็เห็นชายหาดที่ที่อยู่ตามแนวทะเลใช่ไหมครับ Overall, we were very pleased with everything, including the accommodations and services provided on the ship. หมายความว่าเขาแฮปปี้กับที่พักแล้วก็บริการใช่ไหมครับ My wife and I had a really great time in the nightclub แสดงว่าเรือต้องมี nightclub ด้วย Uh, we actually went there four nights in a row ก็เลยไปสี่คืนเลยนะฮะ We also got lucky winning some money from one of the poker poker tables แสดงว่าเฮ้ยมันต้องมีคาสิโนด้วยนะต้องมีคาสิโนด้วยอ๋อเราก็ต้องไปดูว่านะครับผมนะฉะนั้นนะฮะฉะนั้นที่เหลือผมผมว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะแสดงว่าเอ่อเรือลำที่เขาขึ้นต้องมีอะไรครับ ต้องมีคาสิโนแล้วต้องมีไนท์คลับนะอย่างนั้นครูเคนก็ต้องไปดูรายละเอียดว่าตรงไหนมีคาสิโนแล้วมีไนท์คลับด้วยนะครับผมอ่าฉะนั้นครูเคนก็ไล่ไล่ไล่สายตาไปนะครับนะจะเห็นว่าคาริเบียนนะคาริเบียนเนี่ยนะเอ่อคาริเบียนเนี่ยมันเป็นเกาะอย่างนั้นฮะจะไปเห็นเมืองหรือว่าชายหาดที่อยู่ตามทะเลเนี่ยมันก็คงลำบากนิดนึงใช่ไหมครับอย่างนั้นครูเคนก็จะไม่เห็นมีคาสิโนอยู่ข้างในไม่มีไนท์คลับด้วยบนเรือนะครับถัดมาตรงนี้ครับผมฮะ British Islands นะตรงนี้นะครับก็เท่าที่ดูนะไล่ไล่สายตาดูนะพูดถึง facility อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทำไมครับไม่ได้พูดถึงไนท์คลับนะครับพอมาถึงตรงนี้นะแจ็คพอตเลยมีทั้งคาสิโนแล้วมีทั้งไนท์คลับด้วยนะฮะแล้วก็ผมก็เก็บไว้ในใจเนาะนะถัดมาครับเอ่อ Andaman Andaman Pro นะมีไหมก็ไม่มีนะครับผมก็ไม่มีอย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็ต้องเป็นเข้าไป Mediterranean Medley นะครับผมอ่าฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ C เขาจอง จองอะไรครับ จองแพ็กเกจนี้นะครับผม โอเค ถัดมาครับผม เก้าสิบเก้า นะ เก้าสิบเก้า เขาบอกว่า what is implied about Majestic Cruises นะครับผม สิ่งใดที่บอกเป็นนัยเกี่ยวกับบริษัทนี้นะ uh, implied นะสิ่งใดที่บอกเป็นนัยเกี่ยวกับบริษัทนี้นะครับ เรามาดูนะเขาบอกว่า each of their cruise ships come equipped with a casino นะหมายความว่าเรือแต่ละลำของของบริษัทเนี่ยนะนะมาพร้อมกันกับคาสิโนคราวนี้ตัดทิ้งนะเมื่อกี้มีอยู่แค่ลำเดียวที่มีคาสิโนมีอยู่แค่ใช่ใช่ที่ไปเอ่อเมดิเตอร์เรเนียนอย่างเดียวที่มีคาสิโน B บอกว่า they offer accommodations to those departing from Miami นะหมายความว่าเขาให้ที่พักแก่บุคคลที่จะต้องออกจากไมอามี่อย่างนั้นเราย้อนกลับไปดูดีว่าถ้าออกจากไมอามี่นี้ไปไปที่ไหนดีนะฮะแน่นอนว่าอันดามันไม่ใช่อยู่แถวไมอามี่อ่ะไมอามี่ก็อยู่ตรงนี้คาริเบียนใกล้ๆกันนะเพราะว่าออกจากออกจากไมอามี่แล้วสามารถเข้าแคริบเบียนได้นะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันไม่มี pre night stay ใช่ไหมครับ ไม่มี pre night stay ไม่เหมือนกับอะไรครับ ไม่เหมือนกับ British Islands นะมี pre night stay ใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย pre stay นะครับผม one night pre stay นะครับอันนี้ก็มี pre stay นะแล้วก็อันนี้ก็มี pre stay แสดงว่าเขาไม่ได้ให้ที่พักก่อนก่อนที่จะไปขึ้นเรือ ไม่เหมือนที่อื่นเนาะอย่างนั้นเขาได้ตัดทิ้ง ข้อ C บอกว่า their Caribbean adventure adventure package is most popular นะไม่เก็บไว้ในใจ สุดท้ายเขาบอกว่า it provides a family of four members with special discount ข้อนี้เราอ่านเจอแล้วในเงื่อนไข อย่างนั้นคำตอบที่ถูกน่าจะเป็นข้อ D dog เนาะเมื่อกี้เราอ่านเจอในเงื่อนไขของตัวทัวร์นะนะตรงนี้ใช่ไหมฮะ ที่เขาบอกว่า you can save even more นะขออีกทีนะ ขออีกทีนี่ขออีกทีหนึ่งนี่ฮะใช่ไหมฮะ คุณจะประหยัดได้มากขึ้นนะ you can save even more when traveling in a group of four or more ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้ครูเคนก็ขึ้นไปดูก่อน เมื่อกี้ package ที่เขาบอกในข้อ C ที่บอกว่า Caribbean Adventure นะครับผมเขาไม่ได้พูดถึงเนาะว่ามันเป็น most popular เนาะใช่ไหมครับ อย่างนั้นพอเขาไม่ได้พูดถึงครูเคนก็ทำไมเอ่ยนะขอตอบแค่อะไรเอ่ย ตอบแค่ข้อ D dog โอเคนะตอบแค่ D dog ว่ามี special discount นะสำหรับสี่คนขึ้นไปนะตรงนี้เราสามารถตีความได้อย่างนั้นนะข้อ C เมื่อกี้ถ้าใครยังข้องใจเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับ ข้อ หนึ่งร้อย ถามว่า why was Judy Aronson unsatisfied with her trip นะครับ Judy Aronson นะครับผมไม่พึงพอใจนะครับผมไม่พอใจกับการเดินทางของเธอเพราะเหตุใดนะครับผมเเราก็ไปดูว่าจูดี้เกิดอะไรขึ้นจูดี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับจูดี้อยู่ตรงนี้จูดี้ไปไหนครับเขาบอกว่า หายไปละอ่ะเขาบอกว่าฉันจองเนี่ย I reserved my vacation along with some of my college friends in the late August นะฉันจองที่พักจอง vacation นะครับผมพร้อมกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆมหาลัยนะฮะตอนปลายสิงหา hoping to have a great time before going back to college in September ก็หวังว่าที่จะหวังว่าที่จะได้สนุกกันก่อนที่จะกลับไปเรียนนะครับในเดือนกันยา However, the trip turned out to be one of the worst vacations of my life ก็หมายความว่าอย่างไรก็ตามนะจองมาแล้วหวังว่าจะจะสนุกสรุปมันกลายเป็นอะไรครับ เป็นการพักร้อนที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยหนึ่งในการพักร้อนที่แย่ที่สุดในในชีวิตใช่ไหม It rained and was very windy most of the days on the ship หมายความว่าฝนตกตลอดเวลาลมก็แรงด้วยนะฮะเป็นเป็นเวลาส่วนใหญ่ของการเดินทางในของของของวันที่อยู่บนเรือใช่ไหมครับ We ended up having to stay most most of our time inside ก็หมายความว่าต้องอยู่ในเรือตลอดเลย ไม่ได้ออกไม่ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าเลยอะไรก็แต่ใช่ไหมฮะ Because of the strong wind, we could not even stay on the deck เนี่ยเห็นไหมฮะก็ต้องอยู่ข้างในเรือ เพราะว่าลมแรงก็เลยไม่สามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือได้ Let alone getting off the ship to enjoy the beaches นะเขาหมายความว่าไม่ต้องเอ่อแค่แค่ดาดฟ้าเรือก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการที่จะออกจากเรือไปเพลิดเพลินกับอะไรครับ กับชายหาดใช่ไหม We were really disappointed with this experience despite the tremendous effort the crew tried to uh, alleviate alleviate the situations หมายความว่า ฉันผิดหวังมากเลยกับประสบการณ์นี้นะ ถึงแม้ว่านะความพยายามความพยายามอย่างมหาศาลเลยที่ทางทีมงานหรือว่าทางลูกเรือนะครับ พยายามที่จะบรรเทาสถานการณ์นะ alleviate alleviate แปลว่าการบรรเทาเนาะ Majestic Cruises should not offer any trips to the Caribbean during the hurricane season นะหมายความว่าไงเอ่ยหมายความว่าทางบริษัทนี้ไม่ควรที่จะนะเสนอการท่องเที่ยวในคาบสมุทรหรือว่าทะเลแคริบเบียนนะครับระหว่างฤดูที่เกิดเฮอริเคนนี้นะครับผม ฉะนั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าจูดี้เขาไปแคริบเบียนใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วเขาบอกว่าแคริบเบียนเนี่ยนะไอไอข้อที่แล้วที่บอกว่าแคริบเบียนเนี่ยมัน most popular นะเป็นที่นิยมมากที่สุดตรงนี้ก็เริ่มไม่ใช่ละใช่ไหมฮะก็สามารถตัดได้แล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นที่นิยมเลยเพราะว่าขนาดจูดี้ก็ยังไม่ค่อย happy เลยนะครับอ่ะเรามาดูเหตุผลที่จูดี้ไม่ happy เพราะอะไร A บอกว่า the deck of the ship was too crowded too crowded เพราะเต็มไปด้วยฝูงชน หมายความว่าดาดฟ้าเรือเต็มไปด้วยคน ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะยังขึ้นไปบนดาดฟ้าไม่ได้เพราะว่าลมแรงไม่มีใครขึ้นกัน She did not have a chance to enjoy island hopping นะครับว่าเธอไม่ได้สนุกกับการนะครับผม คำว่า island hopping หมายความว่าไปอะไรเอ่ย ไปชายหาดหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกชายหาดหนึ่งของอีกเกาะหนึ่งอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแคริบเบียนมันเป็นหมู่เกาะแถวๆนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อกี้ในในแง่ตรงเนี้ย ในด้านโอ้ยหายนะตรงนี้ที่เขาบอกว่าอะไรเอ่ยใช่ไหมครับเนี่ยที่เขาบอกว่า you have plenty to keep you entertained during breaks from paradise island hopping ใช่ไหมแสดงว่าเป็นการทำไมฮะย้ายจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะฮะที่เธอไม่ได้ไปเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเฮอริเคนเนาะใช่ไหมทั้งลมก็แรงอะไรเงี้ยฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบของเราเก็บไว้ในใจครับ เขาบอกว่า the services were terrible ในข้อ สี่ ซึ่งก็ไม่ใช่เพราะว่า crew ใช่ไหมเขาแบบพยายามอย่างมากเลยที่จะบรรเทาสถานการณ์แต่ทำไมครับ แต่ว่าคนก็ไม่happy กันเพราะไม่ได้ออกไปบนดาดฟ้าเรือไม่ได้ออกไปลงไปเที่ยวชายหาดนะอย่างนั้นข้อ สี่ ตอบไม่ได้นะเพราะว่า เพราะว่าเขาพยายามแล้วนะฮะลูกเรือพยายามอย่างดีแล้ว สุดท้ายฮะ the cruise the cruise liner skipped many ports during the heavy rains หมายความว่า เรือสำราญนี้นะฮะเรือสำราญนี้นะครับเขา ข้าม ท่าเรือพูดง่ายๆก็คือไม่ยอมจอดตามท่าเรือต่างๆนะฮะเพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับ ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับ เราต้องตอบว่าทำไมครับ เธอไม่ได้นะมีโอกาสที่จะไป enjoy island hopping นะครับ เพราะว่าเธอก็บอกแล้วเนี่ยว่าเธอเนี่ย ไม่ไม่ได้ลงไปอะไรครับ ไม่ได้ลงไป นะ enjoy the beaches ใช่ไหมฮะ ก็คือไม่ได้ลงไปเที่ยวชายหาดหนึ่งไปชายหาดหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับผม อย่างนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ B boy นะครับ แล้วก็นี่ก็คือครบ หนึ่งร้อย ข้อแล้วนะฮะในของเอ่อของข้อสอบชุดที่ สี่ นะครับผม เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปเริ่มข้อสอบชุดสุดท้ายชุดที่ ห้า ของเรานะ ตรงนี้เรามาถึง สี่ร้อย ข้อแล้วเนาะนะครับผม ขอบคุณมากครับในการรับชม